ตอนนั้นเนี่ยเป็นทนายบริษัท แล้วก็เป็นผู้จัดการ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบุคคล ของอาเซียนโปรเจกต์โดยมีพี่อยู่คนนึงคือพี่อาคมทรงสถาพรเนี่ย ปัจจุบันนี้คือเจ้าของสุริยะพระเครื่อง พูดง่ายว่าตามพี่อาคมไป ทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ย นั่งรถซิลิก้ากันไปเนี่ย ก็จะขึ้นทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะไปตามวัดเจาะตามวัดต่างๆ ในเส้นทางระหว่างกรุงเทพไป นครสวรรค์เนี่ย จะมีสื่อจังหวัดสิงห์บุรี พี่อาคมก็ไปกราบพระครูจรัญวัดอัมพวัน คือพูดง่ายตอนนั้น ร่วมกับพระครูจรัญเนี่ย สร้างหลวงปู่แสงวัดมณีชลขันธ์ กับอาเสงใจบุญ ระหว่างทางที่ขากลับเนี่ย พี่อาคมก็ขับรถผ่านแวะเข้าหลวงปู่บุตรดา ใหม่ๆแล้วก็ถึงอ่ะพี่มาทำไม นะเออหลวงปู่บุตรดาพระองค์นี้เก่ง เนี่ยผมก็ตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้มีความคิดอะไรมากมายหรอก จะเดินไปดูเสร็จว่าเออไปกราบพระหลวงปู่บุตรดา ไปกราบท่านก็คิวมันยาว ก็รอท่านเสร็จพอไปกราบท่านพระท่านอาจใช้อะไรแทนที่ใช้น้ำมนต์พรมหัวกับใช้แป้งพรมหัวเต็มกระบาล ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเดินมาหูแป้งแป้งเต็มหน้าเลยวุ้ย เฮ้ย องค์นี้แปลก แทนที่จะน้ำมนต์พรมหัว กับใช้แป้ง วัตถุมงคลก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี ด้วยพี่เอาพี่อาคมพี่ดุล ก็แห่กันไปอยู่ตลอดเวลาช่วงหลังแล้วก็ตามไปเนี่ย ไปทีหนึ่งคนเยอะเราก็คอย ทุ่มสองทุ่ม จนพูดไงว่า ไปบ่อยๆจนพูดไง ขอฝากตัวเป็นศิษย์ดีกว่า วันหนึ่งจากว่า อาจารย์เป็นทนายเราชอบเรียนวิชาคาถาคมอยู่แล้ว ก็เลยขออนุญาตฝากตัวเป็นศิษย์ ท่านก็สอนเรื่องจิตสอนเรื่องกรรมฐานต่างๆไอ้ระหว่างที่มีมีชาวบ้านหรือประชาชนไปกราบท่านเยอะเพราะตอนนั้นยุคนั้น เยอะมาก แล้วก็เดินหัวเราะแม่งโดนแป้งกันเป็นแถวเลยหัวละหัวขาวเป็นแถวเลยไม่แก่ก็แก่แล้ววะ เราก็เดินรอบเล่นวัด ก็จะไปเจอหลวงปู่เย็น กุฏิกุฏิหนึ่งท่านก็หนักหักไม้ ม้วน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 เป็นพอพาน เราก็ไปแย่ท่านเล่นต่ออาจารย์นี่ใคร ฉันจะทำของฉันเล่นๆตัวพอนี่แหละตักตัวพอ อาจารย์สอนผมหน่อยดิ หลวงพ่อสอนผมหน่อย ตัวพอนี่ว่าบทนี้นะอย่างนี้งี้หักตรงนี้ตรงนี้พันด้วย เชือกไอ้เชือกเชือกเนี่ยไอ้เชือกได้เราเย็บเย็บธรรมดาแล้วถักตัวพอคือตอนนั้นสมัยนั้นไม่มีความรู้อ่ะ เออไม้อะไรออกไม้ก้านธูปมาหัก ไม้ก้านธูปหักแล้วก็เอาได้เย็บผ้ามามัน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 ท่านก็สอนนี่เธอทำอย่างนี้นะท่องคาถาบทนี้นะ ก็เลยฟลุก ได้คาถาตัวพอ เนี่ยของฉันเนี่ยพิเศษสุดนึกไงตัวพอตัวเดียวยอดสุดยอด เนี่ย เอ๊วัดนี้แปลกเว้ย มันแปลกในใจของความของคน หนึ่ง หลวงปู่บุตรดาก็เป็นพระแป้ง หลวงปู่เย็นก็เป็นพระหักก้านธูปเล่น ความเป็นคนทะลึ่ง เราก็ได้ใจหลวงปู่ ขอเรียนวิชาจากท่านท่านก็สอนจิตสอนกรรมฐานสอน หลักธรรมทั้งนั้นน่ะ แล้วก็สอนเสก หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงปู่ พระนี่ไงไอ้แป้งนี่ทำยังไงเป็นยังไง เวลาท่านมาเราไปหาท่านทีก็เอาแป้งไปบิดอหลังถวาย เพราะเห็นว่าท่านใช้แป้งเยอะ ให้ท่านเสกท่านเสกก็ท่านเดือผมชาวบ้าน เหมือนน้ำมนต์ ท่านก็ส่วนใหญ่ท่านจะมามากรุงเทพก็วัดกัลยา บ่อย มาวัดทีแล้วก็วิ่งไปหาท่านทีหนึ่งมาวัดที คือเรารู้ข่าวอะ คนในวัดก็แต่บอกตอนนี้หลวงพ่ออยู่ที่นี่วัดกัลยานะอยู่งี้นะให้มาด่วนเราก็ไปเพราะเนื่องจากความเป็นทนายพอว่างปั๊บก็โดดไปหาว่างปั๊บก็โดดไปหา จนท่านเป็นที่เมตตา ได้สอนหลักวิชาปัทมัง สอนวิชาการเดินจิตประกอบด้วย แล้วก็ท่านก็ได้ทดสอบจิตเราด้วยไปในตัว แต่คือพูดง่าย ตอนนั้นอยู่ปีหกสองหกแล้วสองเจ็ดเนี่ย ท่านอายุมาก พูดง่ายต้องช่วยกันพยุง เพราะท่านอายุมาก เมื่อ คนอายุมากร้อยกว่าปีเนี่ยร้อยรู้สึกประมาณร้อยร้อยสองหรือร้อยสามปีที่จำได้ ยังอยู่ในยุคของท่านอยู่ พูดง่าย ที่เป็นพระที่อายุมากที่สุดที่เราที่เราเคยเจอมา ความเมตตาของท่านจนทีมงานของเราเนี่ยพี่อาคม ทรงสถาพรเจริญพี่ดุล พี่ต้อย พวกเราก็เลยดำริ ขอจัดทำพระ ขึ้นมาให้หลวงปู่บุตรดาปลุกเสก ก็เป็นรูปหลวงปู่บุตรดาแต่แป้งเนี่ยเป็นแป้งเสกกดเรื่องท่าน จริงๆก็ทำเพื่อจำเพื่อแจกไม่ได้เกินไม่ได้คิดอะไรกันมากมาย เพราะถวายครูบาอาจารย์ รุ่นนั้นยังมีเก็บกันไว้ทำกันอยู่เลย แล้วผงแป้งต่างๆก็เก็บเป็นลัง คือไม่ใช่เก็บแบบทีละกระป๋องสองกระป๋องเพราะเราเราไปแสกทีก็เป็นลังลังลังแล้วมานั่งทำกันแล้วก็ถ่ายหลวงหวายหลวงปู่บุตรดา ยุคนั้นก็จะมีแป้งเสกของพระแป้งเสก ของหลวงปู่ดาสีขาว ที่ที่พวกอาจารย์ทำถวาย ถ้ากล่าวถึงท่านแล้วเนี่ย พูดตรงๆท่านระดับพระอรหันต์รูปหนึ่งในยุคนั้นที่ได้ผ่านพบมา วิชาที่ท่านสอน ท่านสอนอย่างเดียวเรื่องจิต เรื่องกรรมฐาน ท่านใช้จิตตลอดเวลาเป็นหลัก น้ำมนต์ทำไมต้องเสกทุกอย่างที่ท่านจับท่านบอกว่าเป็นจิต เกิดจากจิตเกิดกรรมฐาน นี่ที่อาจารย์ได้มาจากท่านก็คือหนึ่ง การฝึกจิตการกรรมฐาน การขึ้นขันธ์ห้ากับท่าน ท่านเมตตาเป็นอย่างยิ่ง สำหรับพระรูปนี้ คาถาได้มาบางส่วน ท่านก็ให้พุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณมา หรือพระคาถาบางบทมา สำหรับอาจารย์อีกท่านหนึ่งในวัดนี้คือวัดกลางชูศรีนั่นคือหลวงปู่แก้ว อ่า นั่นแหละฮะ ที่ท่านเก่ง ที่อาจารย์จำได้ที่อาจารย์ที่ถักตัวพอ นะ เอ้ยหลวงปู่แก้วหรือบุญเย็นเนี่ยหลวงปู่บุญเย็นมากกว่า หลวงปู่บุญเย็น นะ เพราะหลวงปู่แก้วท่านอีกรูปหนึ่งที่อาจารย์จำได้คือหลวงปู่แก้วเกสาโล อีกรูปหนึ่งก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์ เพราะตอนนั้นพูดง่าย อาจารย์เยอะ ไปวัดไหนก็ขอฝากตัวเป็นศิษย์ ที่ฝากตัวเป็นศิษย์ง่าย เพราะ ตอนนั้นลงสอสอ พอบอกว่าผมลงว่าที่สอสอครับโอ้โหครูบาอาจารย์นี่แหละ ช่วยเหลือมากเมตตามากเป่ากระหม่อมจนกระบาลเลยเกือบทุกวัดเลยแล้วก็ขอเรียนวิชาไปด้วย หลายรูป ที่ได้ได้โอกาสได้ไปกราบท่าน หนึ่งในอริยสงฆ์ ของไทยก็คือหลวงปู่บุตรดาวัดกลางชูศรีนั่นเอง